เดี๋ยวหนูจัดการ
โอ้ยมาก็มาซ่าเนาะก็ได้น้ำไม้
อันนี้
โอ้ยบ่เป็นหยังแม่ข่อย
แกง
อาทิตย์นี้ก็เขาก็ได้เขามาส่งยา
เฮาน่ะบ่ยากหรอกนั่งอยู่นั่งกินหยังก็ได้
สิบ่ให้มันไหลไปต้นอื่น
ไอ้ช่วงนี้เรากำลังจะ เอา
เที่ยวหน้าสิมาแต่สูงเนาะ
โปรตีน โปรตีนพืชครับพี่น้องให้ ใส่ต้นยางที่ ยางตายหนึ่งตาย ที่บ่ยอมออก
อัน ยะลานั่นมีเตาปอกเตาแก๊สมีเบิดแหละแต่ยะลาสิมา
เปลือกยางก็แตก นี่พี่น้องเชื้อราดอกราดำแม่นเบิด ตอนนี้
สองคนบ่ล่ะ
หัวหน้าตุ๊ก กำลังจะ ทำความสะอาดตรงโคนต้นไม้ เพื่อจะราดสารโปรตีนของเรา
เดี๋ยวอันพ่อ
ดูสิ
ยะลาโทรไปบอกเรื่องมาเอาเงินหลุดเด้อ
จ้า นี่นะคะเราเตรียมมาแล้ว
มาเบิ่งตอนนี้ว่าก่อนที่เราจะราดสารของเรานี่เพื่อ
นี่เลยจ้ะ นี่
เขา
แม่งาม
ก้นมัน
จะแข็ง
ไหมล่ะ
นี่
ขนาดไหน
เขาจะแข็งมาก บางต้นมีปวกเลยนะแม่
ฟื้นอยู่ดอกเบิ่งมันแห้งไปข้างใน
อืม
นี่เห็นบ่รามันกินเข้าไปข้างในเห็นบ่
โอ้ลากินในเลย
ถ้าเบิ่งได้อถ้าหนูหดให้เดี๋ยวฮอดมือมาเก็บเงินมันสิบ่เป็นแบบนี้
จ้ะ
เนื้อมันสิเขียวขึ้นมาเลยค่ะ
จ้ะ
เอาลงเลยค่ะ ลงเลยจ้ะเปียกๆเลย
ชุ่มๆเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
จ้ะเอามาอีก
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
จ้ะ
มาเลย
นี่ค่ะคุณแม่ถ้าต้นใดที่ ยางที่ว่าเฮาปลูกแล้วพืชบ่กินปุ๋ยเด้อ
จ้ะ
วิธีกระตุ้นรอบแรกคือลงรากก่อนคือเฮ็ดให้มันได้กินปุ๋ยถ้าแม่เฮ็ดได้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเฮาหดอีกนั่นมันสิเขียวพวกนี้มันสิคูออกเองจ้ะถ้าแม่
จ้ะ
ฟากนั่นก็แม่นได้จ้ะ
ใส่เรื่อยๆ
บอก
แม่นหมดบ่ค่ะ นี่จ้ะนี่ล่ะ
นี่แม่แบบนี้เลย
นี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดได้บ่
แม่เฮ็ดบ่ไหวให้ลูกหลานเฮ็ดให้ก็ได้นี่
แม่น เฮ็ดได้บ่
มันจะจ้างเขาหมดแล้วอยู่สองเท่าจ้างหนูบ่
<laughs> บานนี้แม่มื้อพวกหนูมาส่งมาเสยมาหาแม่อีกรอบนึงพวกหนูก็สิให้แม่ซ้ำจังซี่อีกถ้าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วหลังจากนั้นอย่าฟ้าวกรีดมันเฮาผิวไว้เด้อ
จ้ะ
ผิวไว้ลำต้นมันสิคูออกเองบ่ต้องมาแกะเด้อ
จ้ะ
พวกหนูสิมาเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ นี่เพิ่นเคยป้ายยาบ่นี่
บ่ได้จ้ะ
ดีแล้วล่ะคันบ่เคยป้ายมันสิฟื้นเองของมัน ลงเลยจ้ะมันจะเปลืองแค่รอบแรกแค่นี้ล่ะพ่อ
บ่เป็นหยังดอกเงินดำพันกว่านึง
แม่นแม่ถูกต้อง
<laughs> ถ้ามันฟื้น
เอาอันหลีได้
ถ้าเบิ่งได้อลูกสิเบิ่งว่า
โอ้
บานมามือรุ่นเฮามาจ่อนี่
ข่อยแห้งใช้เงินหลายขึ้นเปลืองเนาะเดือนละ20,000กว่าคุณน่ะข่อยใช้เงิน
30 บาทแม่เข้า
นี่เนาะค่ะมีต้นใดอีกบ่จ้าสิ
ต่อกิโลน่ะ
แม่มีต้นไหนอีกบอก
ให้เฮ็ดนี่ต้นนี้มี
ต้นใหญ่ๆหั่นล่ะมันบ่
ลูก
โอ้ต้นนี้ใหญ่ทั้งๆ
อยากออก
ต้นใหญ่ๆเทิงๆบ่อยากออกข้างหน้ามาเลยจัดการถูก
จ้ะ เก็บจิ้มมันกันนะ
หากอย่างเดียว
อีหล่ามันบ่หนักบ่เจ้า
บ่เป็นหยังแม่มันหน้าที่หนูเดี๋ยวหนูดูแลแม่เอง
โอ้ยอันด้านหนัก
บ่ค่ะ ตัวใบของตัวกาบมันหนาๆมันสิหลุดออกสามลูกอย่าไม่เลย
อันนี้มันออกอยู่บ่แม่ต้นนี้บ่
บ่ออก
ออกเลยบ่ค่ะ
จ้ะ2 มีด3 มีดจ้ะยังบ่ได้อยู่
มาใส่หล่นนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อว่าอีกอาทิตย์หนึงพวกหนูมาสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิมาจิ้มเบิ่ง
จ้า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 เดี๋ยวแม่สิโทรบอกดอก
จ้ะ พอดีเลยมาเบิ่งยางน้ำอีกรอบหนึง
โอ้ ถ่ายเอายาหลาไปอีก
แม่ลาอยู่บ้านได้แม่ลา
<laughs>
แม่หลาอยู่นิคมคำสอยจ้า
จ้าบ้านหยังจ้ะนี่
บ้านด้านมนจ้า
บ้านน้ำมนอำเภอนิคมคำซอยตำบลหยังเกาะ
จ้า โอ้ย ยาหลาบ่รู้จักตำบลเด้อบาดนี้
<laughs>
ตำบลนิคมอยู่บ่แม่
ยาหลามาซื้อใหม่ได้อนี่นะ
ตำบลนิคมบ่ อ๋อมาซื้อใหม่บ่ค่ะคุณแม่
จ้า
อ๋อมาซื้อที่เขาเจ้าใหม่
แม่น
อ๋อ
2 ล้านกว่านี่
ป้าลูกสาวลูกชายเฮ็ดงานอยู่ไส
ลูกชายลูกสาวก็เฮ็ดอยู่กรุงเทพพู้นล่ะ
อืมรวยคักเนาะ
ซื้อ 2 ล้านกว่า
ต่อไปได้เป็นลูกค้านำไป
ผู้ใดตัวนั้นอยู่150,000 500,000 520,000จ้ะ
อ๋อฟังพุ่นบ่ค่ะ อืมฟังพุ่นจักไรค่ะคุณแม่
13จ้ะ ก็อยู่สองเฒ่านั่นล่ะเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้อันนี้ก็บอก
จ้ะก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ
เพิ่นบอกว่าเขาเมื่อยก็นอนเพิ่นว่า
<laughs> ถ้าต้นใดที่เฮากรีดขายคุณแม่อันนั่นน้ำยาอันเด้อค่ะแม่เอาหดนั่นแค่โจกโจกโจกเงาละคู่ก็ได้เด้อจ้ะมันสิซอยให้ว่าไงว่าจากมันได้ซ้ำนี่มันสิเพิ่มขึ้นแต่ว่าเบิ่งแหน่
จ้าจ้า อันเด้อยู่สองคนก็แน่นี่แล้วนี่
เบิ่ง
นี่ก่อนใส่น้ำยา
น้ำยางก็บ่ จ้ะ
สารราด
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยาเรานะคะนี่กำลังจะใส่จ้ะ
เออใส่ใส่ยา
เอาจะเบิ่งดูหั่นต้น
มื้อนี้วันที่6บ่
จ้ะวันนี้วันที่5
เออ 5 ตุลาเนาะ
วันที่ 5 ค่ะ
จ้ะนี่
5 ตุลา
จ้ะ
ชุ่ม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อลูกสิมาจิ้มให้เบิ่งบานมือมา
2567
จ้ะ
ตอนนี้นี่เฮาจิ้มจังซี่นี่จิ้มจังซี่นี่มือเฮาก็จิ้มเข้าบ่ได้เด้แข็ง
จ้ะ
นี่มันจ่อเข้าไปในเนื้อมันก็เนื้อแข็งเนื้อแห้งเนื้อนี่
จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่เนื้อมันโอ้เนื้อนี่นี่
แม่น ก็ซื้อสวนยางเก่าเขาหั้นนะ
มันฝืนอยู่ดอกเพราะว่ามันอันนี้อยู่แต่ว่ามันอันบ่นี่คักเนาะเนื้อมันใครแต่ว่าเราบ่ป้ายยาเนาะ
อยู่สองคนก็รถคนละคันแหละ
โอ้ ได้ลูกไผ่ไป <laughs>
<laughs> บ่มีลูกชายลูกชายตายแล้ว
เอาลูกบ่เอาดอก
อยู่สองเท่า
มันเป็นเนื้อทรายนั่น นี่ค่ะเนื้อทรายมันเป็นยางคือจังยางอันพันยอดดำ
แม่น
มันเป็นเนื้อทราย
จ้ะ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเข้ามาติดตามผล
จ้ะ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเขาก็สิซ้ำเนี่ยค่ะแม่แต่ว่า
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่ลาสิซื้อเองดอกบาดนี้อันมื้อนี้นะคือลูกลงมาวันที่12สิมาเฮ็ดบุญออกพรรษา
จ้า จ้า
บ้านนี้อันแล้วแม่สิโทรให้เจ้าหลังจากหันมาน่ะให้เจ้ามาเอาเงินนำข่อย
จ้าบ่เป็นหยังจ้า
มาเลย จำเฮือนไว้เลยดิ
บักพร้าวสิก็ใส่เด้อค่ะเด้อบักพร้าวก็หดได้เด้อคุณแม่ เขาเจ้าว่างามเจ้าก็ไปโจกโจกเลยหดเลยแม่ค่ะ ลงได้
เจ้ามาหา